เราจะมาทำปุ่ม Facebook แล้วก็ปุ่ม YouTube กันค่ะ ตอนที่ขึ้นตอน สวัสดีค่ะเหนือนะคะ จากช่องเหนือสอนตัดคลิปค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาทำปุ่ม Facebook แล้วก็ปุ่ม YouTube กันค่ะ ตอนที่ขึ้นตอนหน้าแรกตอนที่มันเลื่อนมาตอนหน้าแรกเลยนะคะ ซึ่งมี เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะทักมาถามเหนือว่าสอนทำหน่อยนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ สอนทำหน่อยนะคะอ่าเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะเมื่อเข้ามาในแอป KineMaster เรียบร้อยแล้วนะคะเรากดสร้างโปรเจกต์เข้าไปค่ะ เลือกเป็น สิบหกต่อเก้า นะคะ ฉะนั้นจากนั้นนะคะเรามาเลือกพื้นหลังหรือ background ก็ได้ค่ะ แล้วก็มาเลือกเป็นสีเขียวค่ะ เราต้องไปดาวน์โหลด Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube มาก่อนเป็น พี เอ็น จี เลือก layer แล้วก็มาที่ Media หลังจากนั้นเรามาที่ Facebook ตรงนี้ค่ะ กดย่อขนาดนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ มาที่ Media แล้วก็มาที่ YouTube ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนมาเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราไปที่ Layer ค่ะ เลือกวาดเขียน เลือกสี่เหลี่ยมแบบเติมนะคะ เราก็เลือกสีได้เลยว่าเราอยากได้เป็นสีไหน อย่างเช่นเนื้ออยากได้เป็นสีนี้นะคะ สีเหลืองกดติ๊กถูกไปค่ะ มาเลือกขนาด แล้วก็ลากไปเลยค่ะ ลากไปเลยนะ กดติ๊กถูกค่ะ แล้วก็กดที่วาดเขียนนะคะ แล้วก็ลากเข้าไป การที่เราจะเอา พี เอ็น จี หรือว่า Facebook ตัวนี้เนี่ยมาอยู่ข้างหน้าของวาดเขียนนะคะ มาที่ YouTube เอ้ย มาที่ Facebook นะคะ แล้วก็มาที่จุดสามจุด แล้วก็มาที่ นำมาด้านหน้าสุด นะคะ หลังจากนั้นเรามาทำ YouTube ค่ะ เรามาที่วาดเขียนนะคะ กดมาที่จุดสามจุด เลือกเป็นคัดลอก นะคะ การที่ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ การที่เอามาข้างหน้านะคะ มาที่จุดสามจุด แล้วก็นำมาด้านหน้าสุด แบบนี้นะคะ กดติ๊กถูกไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใส่ชื่อช่องลงไปค่ะ โดยการมาที่ layer มาที่ตัวอักษร ชื่อช่องของเราชื่ออะไรเราก็ใส่เข้าไปนะคะ อย่างเช่นชื่อว่าเหนือสอนตัดคลิปเนาะ แล้วก็มาเลือกฟอนต์แล้วแต่ตามใจชอบเลยค่ะ ว่าเราอยากได้ฟอนต์แบบไหน สมมติว่าเหนือไม่เลือกฟอนต์แล้วกันเนาะ มาที่สีขาว เลือกสีขาวนะคะ มาที่ขอบค่ะ กดเปิด แล้วก็มาที่จุดสามจุด แล้วก็เพื่อคัดลอก แบบนี้ ใครอยากให้มันมีเคลื่อนไหวแล้วก็มาปรับเคลื่อนไหวได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรามากด export ออกเลยค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นวิดีโอ หลังจากนั้นเราก็ export ออกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ คนดูแล้วก็ เอฟ ซี ที่ขอมาด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องเหนือสอนตัดคลิปกันให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งมารัวๆเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดจะได้มีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ